กระเป๋านมหนูเห็นอยู่ข้างบน เรียบร้อยแล้วอยู่จีเน่นนมแล้วทุกคน
โยโย่
ไม่เป็นไรค่ะมามีก็อยากกิน
ไม่ใช่
โอเค
โยโย่อยากดูทีวีอ่ะ
ถ้ากินขนมก็ไม่ดูจ้ะแล้วก็ต้องกินตรงนี้จ้ะถึงจะให้กินจ้ะ
ให้กินดูด้วยเหรอ
ให้ไม่ดูทีวีให้เลือกจะดูทีวีหรือกินขนม
ขนมบาลสี
เอางั้นตรงนี้ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวป้าแนนจัดกระเป๋าให้นะ
โอ้ยไม่มีวันนี้4 5 6
one two three four five six seven eight nine ten เต็ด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 มานั่งตรงนี้
อ้าวป๊าป๊า
ป้าอะไรล่ะ
ป๊าป๊าอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ประเทศอะไรป๊าป๊าน่ะ
ไปที่จีน
ป๊าไปทำอะไรที่จีน
ป๊าป๊าไปซื้อขนม
ซื้อไก่กัน
อ๋อมันมีอยู่วางไม่ได้
โอเคมามีหยิบให้หนูจะเอาวันไหน
มามีเพลงหน่อย
อ่ะ เอาวันนี้ไหม
โอเคค่ะ
โอเค ก็หวีป้าแนนขาขอหวีหน่อย เข้ามาแล้วกดหัวใจให้ยูจินหน่อยนะ
มามีใครไว้ได้ค่ะ
บอกพี่ๆเลยยูทำอะไรอยู่บอกใครมาเลี้ยงหนูยูแล้วบอกพี่ๆไป นนบอกพี่ๆ
ป้านานค่ะ
ดีใจไหม เขาบอกว่ายูจินแหล่งใต้ได้ไหม แหล่งใต้ได้ไหม เดี๋ยวเล่นภาษาอังกฤษได้ไหม เอาล่ะกินหนมมานั่งให้เรียบร้อยค่ะแม่จะทำผมให้ ทำเหมือนแม่นะวันเนี้ย สองจุก จุก การจุกต้องมียกเว้น สิ่งไหนที่ไม่จำเป็น แล้วคุณก็อย่ามาจุก เขาบอกยูจินน่ารักเหมือนใครอ่ะ
แบบนี้แหละ
ก็ยูจินสวยเหมือนใครอ่ะ
เห็นป๊าป๊า
เอา ป้าหล่อ
อ่ะ
ตีตูตีตู ลูกค้าค่ะวันนี้จะทำผมทรงไหนคะ
ต้องแบบจุกๆเลยค่ะ
จริงเหรอคะ เดี๋ยวจัดให้เลยนะคะคุณลูกค้า
น้ำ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 พี่มีใส่ขนมด้วยเหรอคะ
ค่ะน้องไม่ได้พูดใต้นะคะเจนนี่ไม่ค่อยได้สอน แต่ว่าน้องเป็นคนใต้นะคะพ่อหาดใหญ่แม่นคร เดี๋ยวโตขึ้นเขาก็พูดได้เองค่ะ เดี๋ยวลองพูดใต้นะไหม แล้วเราก็ต้องอย่าไปบังคับเขาด้วยเพราะว่าถ้าเขาไม่อยากพูดอ่ะเดี๋ยวเขาจะรู้สึกว่า มันเป็นการแบบบังคับอะไรเงี้ยทุกคน เดี๋ยวโตขึ้นเดี๋ยวก็แหลงได้ได้ยินพอกับแม่แหลงทุกวันเดี๋ยวก็แหลงได้ใช่ไหม เข้าใจไหม แหลงกรึบ จับ การจับต้องมียกเว้น สิ่งไหนที่ไม่จำเป็น แล้วคุณก็อย่ามาจับ เดี๋ยวเราจะมาขายน้ำหอมกันดีกว่าวันนี้คนเยอะ แม่เนียนมียางไหม เดี๋ยวเวลาไปโรงเรียนต้องทำผมเยอะเลยนะเนี่ยเรา
มีใช่จริงๆเลยอ่ะ
มันทำไมอะลูก
มันมีแค่อยู่ข้างในอ่ะ
อ่ะโอ้ แต่แม่หลบให้ทีหลัง ไปไหนจับดิ เว้ย ให้ป้าแนนกลับไปอยู่กับนารี่ได้ไหม ให้อยู่กับใครอ่ะ แล้วยูด้วยกับป้าแนนไหม จริงเหรอ ดีจัง <laughs> ทำเป็นเล่นเลยทุกคนก็ไม่ยอมอีกเลย ยูกินอะไรจ๊ะ
ขนม
จุ๋มแล้ว ผมเด็กกันกำลังโง่กันนะมันจะจอง มันมีวิไอ้นั่นล่อที่ว่าเก็บลูกผมเด็กกันมาหลอกอาตั้งมาติดในติ๊กต็อก อ๋อที่ทำมวยด้วย อ๋อนะ ทำเหมือนแม่นะ
อ่ะ
แล้วปล่อยอย่างนี้เลยเหรอ เอาแค่นี้เลยเหรอคะ
หรือไม่ทำ
ไม่ทำแบบแม่เหรอ
เมื่อกี้น้อง
ก็ถามว่ากินด้วยได้ไหม
ไม่ให้
กลับมา <laughs> พี่ไม่เห็น
อยู่มาพี่กินดอก
ส่งแล้วของเลยขึ้นมาก่อน มาเรามาขายน้ำหอมราคาถูกกันดีกว่าคนเยอะ ขายสัก200เซตดีไหมยูยู
ไม่
ก็เนี่ยนี่อยู่บนบาทเลย ขายน้ำหอมกันดีกว่า เดี๋ยวระบายสีกันถ้าอยู่ๆขายน้ำหอมหมดเดี๋ยวเราระบายสีเลย โอเคปะ นี่มามีให้1แถม1เลยวันนี้200เซตโอเคเปล่า ถ้าตะกร้าขึ้นหมดยูระบายสีได้เลยถ้าตะกร้าไม่หมด กดระบาย โอเคไหม
หมด หมดแน่เลยค่ะ
เอาบอกพี่ๆละกันแม่ได้หมด ทุกคนอย่าเพิ่งยืนยันนะเดี๋ยวเจนนี่ขึ้นตะกร้าให้แล้วก็ถ้าตะกร้าขึ้นหมดหรือขึ้นสีดำแปลว่าอยู่ๆได้รางวัล ปกติขวดละ390วันนี้ให้2ขวดตอนนี้ราคาโปรปกติอยู่ที่300แต่เดี๋ยวทุกคน300เซตดีกว่าให้ยูยูขาย300เซต อ่ะพิเศษนะตอนนี้300นะ เตรียมดูราคา อ่ะเอาไป238บาทค่ะยูยูอ่ะถ้าขึ้นหมดก็ระบายสีได้เลย ขายเลยค่ะ
จ่ายแล้วค่ะอ่ะแล้วค่ะรูปไหนดีนะตู้สีชมพูแล้วกัน
มาบอกพี่ๆเลย
ตู้สีชมพูมันสวยมากเลยค่ะ
กลิ่นมันเป็นยังไงคะ วายูยูเหลือ270เซตแล้ว ยูขายให้หมดเลยปกตินะคะเซตนี้นะคะ780วันนี้นะคะใครอยากได้น้ำหอมกลิ่นเจนนี่ลิลลี่ ยู
นะ
ออกไป100เซตแล้วลูก
ไม่อดเราไปสีแน่
ไม่อดหรอกไม่อดหรอกเอาให้หมดเลยเลยบอกพี่ๆเลยนี่ค่ะได้2สี2กลิ่นเลยหอมมาก นะคะของใครหอมกว่าคะลูก
กับอะไรค่ะ
หอมทั้งคู่ไหม อันนี้จัดโปรให้นะทุกคนจัดโปรให้นะ ใครไม่เคยซื้อน้ำหอมเจนนี่ลิลลี่นะคะกดในตะกร้าได้เลยบอกเลยว่ากลิ่นหอมทั้งคู่อยู่ชอบกลิ่นไหน บอกพี่ๆไปขายไปบอกจิ้มจิ้มค่ะ
จุ๊มจุ๊มไออเยอ วางแม่เผื่อแม่ได้รางวัล
ยูขา ใกล้หมดแล้วลูกใกล้หมดแล้วเหลือไม่ถึง100เซตแล้วยู
ค่ะ
เหลือไม่ถึง100เซตแล้วนะใครจะซื้อ
เอาแม่หมูและจริงด้วย
ใจ
อดได้ไปสี
นะพี่ๆบอกว่าสั่งแล้วทำยังไง พี่กดสั่งแล้วยูต้องทำยังไง
ไปถือพี่ก่อน
ได้สองสีเลยค่ะราคาวันนี้ได้สองสีสองกลิ่นเลย โอ้ยยูหาเหลือ60เซตสุดท้ายบอกพี่ๆเร็ว60เซต60เซตได้ไป2ขวดอ้าว60เซต60เซตได้ไป2ขวดเจนนี่ลูลู ได้เจนนี่ลูลูเลย ได้เจนนี่ลูลูเลยได้เจนนี่ลูลูเลย
ไม่ใช่มามีเลย
อ๋อ แล้วหอมไหมลูก หอมทั้งคู่ไหม วิ ยูขา75เซตสุดท้าย
แม่คะเดี๋ยวจะเอาที่ประตูนั้นน่ะแม่เอาให้หน่อย
ได้ทุกคนยืนยันหน่อยเหลืออีก75เซตสุดท้ายนะคะราคาโปร239ได้2สี2กลิ่นเลย
จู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 
สองสีสองกลิ่นเลยลูกค้า
แม่ขอโยดันต้องตรงนี้ไม่ให้นั่งหรอก
โอเคยูไหนเราแกะให้พี่ๆดูสีชมพูก่อน
ไม่เอา
แม่แกะอีก
สี ฟ้า
บอกพี่ๆจิ้มเร็ว ยูเหลือ60เซตแล้วขายขึ้นหมดเร็วจะได้ระบายสี
ใจยำ
ยูอย่าบังแม่สิไม่ได้มันต้องเห็นสินค้า
ไม่เอา
ยูมันต้องเห็นสินค้าลูก ทุกคนออกมาอีก นี่ค่ะอันนี้จะเป็นขวดสีชมพูนะคะซึ่งจะมีความหอมหวานแบบ คุณหนูผู้ดีผู้ดีเป็นกลิ่นเจนนี่เย้ แล้วก็อีกขวดหนึ่งที่ทุกคนจะได้นะคะนั่นก็คือ สีน้ำเงินเป็นกลิ่นของอะไร
ของอะไร
กลิ่นลิลลี่เป็นไงบ้าง
หอม
หอมแบบไหน
หอมแบบนี้
เราไปยกเท้าทำไม มีกลิ่นบอลไหม กลิ่นป๊าป๊าล่ะ ไม่มีหรอก นี่ค่ะนี่จะเป็นน้ำเงินทุกคน
ไม่กินได้ที่มากมาย
มีกลิ่นนารีมากมาย นี่กลิ่นน้ำเงินก็จะแบบสวยหรูดูแพงแบบนี้ซึ่งกลิ่นลิลลี่นะคะจะแบบ ยูนิเซ็กนะคะผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ได้ตัวนี้นะคะหอมหรูดูแพงเหมือนแบบอยู่บนรถสปอร์ตคันแล้วเป็นแบบล้านเลย วิทุกคนเหลือยืนยันอีก20คน
เจนนี่อยากให้เหลือสอบกุหลาบนะคะ
ทุกคนค่ะเหลือ20เซต วางหน่อยนะวางหน่อย 20 เซตเท่านั้นได้ไป2ขวดเลยพี่
เจนนี่เนี่ยได้แมวน้องแมวค่ะเลี้ยงน้องแมวได้ค่ะ
เขาบอกว่าทำไมยูจินน่ารักจัง ทำไมเหรอคะกินอะไรคะทำไมน่ารัก กินส้มอะไร กินส้มอะไรถึงน่ารักอ่ะ
เราจะได้รางวัลมาดึงเร็วค่ะ
หมดแล้วนะทุกคนเหลือ 10 เซตสุดท้ายแล้ว
โต ได้ไอติมดอกกุหลาบไปแบบนี้ค่ะ
ยูขาบอกพี่ๆว่าเหลือ10เซตแล้วค่ะบอกเลย บอกให้แม่หน่อย10เซตแล้วค่ะบอกเลย ไม่ระบายสีออก
ปอ
แล้วบอกว่าเหลือ10เซต
เจอชุบชัด
เอาให้หมดค่ะ
ไม่พูด
เอาให้หมด10เซตแล้วนะไม่มีเพิ่มนะทั้งหมดเราขายไป300เซตนะวันนี้นะคะจาก10,000คนดูนะเราขายแค่300เซตเด้อ มาเด้อมาเด้อบันเอ่ย อะไรค่ะ5เซตแล้วขอบคุณค่ะอุ้ยพันบ้านพันตะกร้าพันฮอตนะคะขอบคุณความฮอตเด้อใครไม่ยืนยันเนี่ยแค่กดใส่ตะกร้าไว้จะไม่ได้ราคานี้นะคะ แค่กดใส่ตะกร้าจะไม่ได้ราคานี้เอาให้ขึ้นหมดเอาให้ขึ้นหมดแล้วอีก4เซตเอาให้ขึ้นหมด เอาให้ขึ้นหมด
มาจะบอก
หมดแล้วหมดเลยขึ้นเครื่องบินได้ด้วยเพราะว่าขวดหนึ่ง50 ml เห็นไหม นี่แพ็กเกจหรูหราหมาเห่า อุ้ยมีคนกด2เซตเลยเหรอน่ารักจังเลย ยูค่ะมีคนกดไป2เซตด้วย น่ารักที่สุด โอเคนะคะหมดแล้วนะใครยืนยันทันก็ยินดีด้วยนะคะวันนี้ปล่อยแค่300เซตนะคะให้กับโปรน้องยูยู อะไรนะ ไปไหนกันคะวันนี้ไปรับใครลูกไปรับใครที่สนามบิน
ตุ้ย
นาตุ้ยนะคะนาตุ้ย <laughs> ไม่ใช่ นาอะไร ไปรับนาลี่ที่สนามบินค่ะ
ค่ะดูจะให้แบบนี้มาให้หนูดูเลย
อะไรนะลูก
พี่
พี่ทำไม
พี่กด
พี่กด ให้อยู่เลย โอเค โอเคเดี๋ยวแม่เอาตะกร้าลงก่อนนะ ขอบคุณทุกออเดอร์นะคะ
เจ็บแม่
เตะแม่สิ
อันนี้ของแบบนี้ของลาลี่
ขอป้อนขนมแม่สักคำ ทุกคนดูนะว่ายูจินจะใจดีกับแม่ไหม ยูจินจะป้อนขนมแม่ไหม ป๊าป๊าบอกให้ยูดูแลอะไร ป๊าป๊าบอกให้ยูดูแลใครบ้างอะบอกพี่พีขึ้น ป๊าป๊าบอกให้ยูดูแลใคร
ดูแลหมาหมา
มาม่ากับใคร
ตรงนี้
ดูแลมาม่ากับใครคะ
น้องเอ๋
น้องเบบีได้ดูแลหรือยังวันเนี้ย แม่เจนขอโปรส้มหรออุ้ย200,000หัวใจได้ไหม
นิ้ง
200,000หัวใจได้ไหมปล่อยโปรส้มให้200,000หัวใจได้ไหมคะ น้ำยาบ้วนปากไม่มี ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ใครรู้บ้างว่าป๊าป๊าไปประเทศอะไร ประเทศอะไรคะ
ประเทศจีน
ประเทศจีน
ประเทศตุน
ประเทศตุน
แบบว่าประเทศญี่ปุ่น
งั้นให้ป๊าป๊าซื้อขนมจีนมาฝากดีไหม แล้วขนมจีนมีในประเทศไทยไหม ไม่มีแล้วเมื่อเช้ากินอะไร แล้วเมื่อเช้าเรากินอะไรที่แอปเปิลทำให้ ขนมจีนไม่ใช่หรอ
จีน
ดูจินใส่ชุดอะไรคะวันนี้เขาถามไอพี่ดูชุดหน่อยลูก
ไม่ให้
มิกกี้อะไร
มิกกี้ จะเอามิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์หรอ
ไปรู้จะเอาอะไร
เมื่อวานไปเรียบด่วนสนุกไหม
ไม่ใช่หรอมันไม่หยอก
เมื่อวานยังบอกสนุกอยู่เลย ตกลงสนุกไหม
ไม่สนุก
ทุกคนยูจินบอกไม่สนุก ขอ200,000หัวใจเดี๋ยวเจนนี่จะจัดโปรส้มให้ อยากให้พี่เจนลองใส่ผ้าคลุมหน่อย ใส่บ่อยอยู่นะลูกสาว ใส่บ่อยนะ อุ้ย150,000แล้ว
ไม่เอา ไม่เอา
ทำไมล่ะ คนก็ไม่เห็นแม่แบบนั้นน่ะ เออ ขอเห็นแม่ด้วย
ไม่ให้
ยู คนเขาก็อยากเห็นแม่มากกว่ายูอีก
พี่ว่าอยากเห็นหนูดูจังเลยอ่ะ
ใครคอมเมนต์อ่ะ
พี่อ่ะเอ็มไม่ให้ อันนี้ใครอ่ะ
พี่แนนได้ยังกระเป๋านมกับอันนั้น
เลือกดูทีวีที่มันมีตรงนี้ด้วย
กินอะไรนะ
ที่ไหนนั้นดูทีวี
กินข้าวก่อนแล้วก็ให้ดูทีวีด้วย
ไม่เอา
ถ้าดูทีวีต้องกินข้าว
หนูอยากกินอย่างนี้น่ะ
ต้องกินข้าวก่อน
ไม่
ถ้ากินข้าวปุ๊บแม่เปิดทีวีให้เลย
ไม่เอา
แล้วก็ไม่ดู
กินอย่างนี้
กินข้าวค่ะ
โอ้ยอยากไปดูทีวีจังเลย จริงๆแล้วก็ดูทีวีนั่นแหละ
ฟ้องใครอ่ะฟ้องพี่ๆเหรอ
ใคร จะไปกับโยโย่บ้างจะไปสปานะ
ไปสปาที่ไหนคะ
สปาตรงนี้แป๊บเดียวก็เสร็จเลย
มานั่งตรงนี้เดี๋ยวทำเน้นๆให้มา
โอเค ไปค่ะอาหารให้ด้วยนะคะ ค่ะ
เชิญนั่งค่ะคุณ บอกป้าแนนค่ะเอาอะไรคะ
อันนี้กับป้ากิปปี้
อุ้ย200,000ใจแล้ว
มามีมามีมามีแก้ของอยู่ดูอันนี้ไม่เอาออกมา
อุ้ยเดี๋ยวไม่แกะ
ไม่เอา
อันนี้ของมามีค่ะของยูอยู่ใน
มันมีเยอะเลย
นี่ไงของยูในกระเป๋า
ไม่เอา
จะกินเน้นๆจะดูทีวีไหม
กินค่ะ
ขอโทษแม่ก่อน ไหว้ด้วย
ไม่
พอแล้วไป โอเคป้าแนนหยิบส้มให้หน่อยงั้นเดี๋ยวป้าแนนทำเน้นๆให้ยูด้วย ไม่รวยเลยหวันๆรบกันมั่งรักกันมั่ง ถ้าแม่อะไรนะ ไปเซฟวันโกตลาดแตกใน โอ้โหไปบ่อยอยู่ข้างบ้าน ห่อใหญ่60 ซองใช่ไหมที่เธออยากได้กันนะ ฉันดูราคาแป๊บ
แม่ขา
ปกติ 790
เอาขนมไว้ตรงนี้ทำไม
ปกติ790ตอนนี้ขึ้นเท่าไหร่คะ ตอนนี้ขึ้นเท่าไหร่ ทำไมอีกลูก บอกแม่ดีๆ306เอางี้เดี๋ยวเจนนี่ให้เงินทุกคนนะคะคนละ ให้เป็นส่วนลดให้เฉยๆให้40 บาท100คน อยู่ๆก็อยากให้ เพราะคนอยากซื้อเยอะวันนี้วันที่10บ่าย 2คนละ40 บาท100คน คนหนึ่งห้ามเกิน3ออเดอร์ อ่ะ 14:30 น.คูปองจะเข้า100 ใบ เพราะว่าถือว่าทุกคนรอ แต่ทุกคนฟังนะ วิธีการกดให้ทันก็คือเราวันกดใส่ตะกร้าไว้ก่อน แล้วเราค่อยกดยืนยันตอนบ่าย 2:30 โอเคไหม กดใส่ตะกร้าไว้ก่อน แล้วก็ค่อยยืนยันตอนบ่าย 2:30แล้วก็จะได้100 ใบ ไฮเบียร์นี่ไฮเบียร์ขนเต้10 บาท อ้าววาซาบิ น้องผู้หญิงค่ะ น้องเกณฑ์แชร์รูปน้องกิฟต์นางแชร์เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็วันนี้นัดน้องกิฟต์ด้วยไม่ได้มา นัดกันแต่ว่าน้องขอเลทนิดนึง นัดมาเตรียมร้องเพลงเราก็ จะอะไรด้วยกันแต่เห็น น่าจะเลทนิดนึง บ่าย 2:30แล้วค่ะ คูปองเข้าแล้ว
แม่ยังอะไรอยู่แม่ขอดูสิ
อันนี้เผ็ด
แม่ขอดูหน่อย
เผ็ดค่ะ
แม่ไม่ใช่ดูข้างในอ่ะ
มันมีวาซาบิ
บอก
อุ้ยทำไมขึ้น300อ่ะ
พี่คะคืองาน หน้างานหน้า
อุ้ยทำไมทุกคนได้ถูกมาก ส่งฟรีด้วย ว้าย คูปองจะหมดแล้วนะจ๊ะคูปองเหลือไม่ถึง50 ใบแล้ว ตะกร้าฮอตมาก กดได้300ส่งฟรี60 ซองนะจ๊ะ ใครได้300ส่งฟรีคือสุดมากเพราะว่า60 ซอง อยู่ไม่อยู่ค่ะ ข้างหลังชื่อว่า ตุงตุงค่ะ เด็กข้างหลังชื่อตุงตุง อ้าว อ้าว ตุงตุงนอนลูก ตุงตุงสาวเอื้อ ตุงตุงนอนไปเลย ถ้าราคาเปลี่ยนไปเหมือนเดิมคือคูปองหมดนะคะ ใครยืนยันตอนนี้ก็คือได้คูปองที่เจนนี่ให้ไว้ มีการยบเลย ตุงตุง3 ขวบแล้วค่ะ ตุงตุงสาวล่ะ ให้นมบุตรกินได้ คนท้องไม่แนะนำจ้ะ ยูไม่สบายหรอ เป็นอะไรเหรอลูก ไปหาหมอกันไหมคะ โอเค ค่ะ คนหนูยังไม่สบาย ทำยังไงดี ยูไม่สบาย โอ้ คูปองหมดยังอะ คูปองหมดแล้วเหรอ อ้าย คูปอง12ใบสุดท้าย12ใบสุดท้ายที่ยืนยันตอนนี้นะ12ใบสุดท้าย12คนอะ หมดสำหรับคูปองนะคะแล้วก็แต่จริงๆอะต่อให้ไม่ได้คูปองอะเจนนี่ก็จัดโปรไว้แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่า ถ้าไม่ได้คูปองเธอขายแพงหรือเปล่าเจนนี่ไม่มีค่ะ ขายถูกกี่จ่าย วันนี้วันเกิดเลยสั่งส้มไอ้ยะ ให้นมลูกกินได้ค่ะตัวนี้เป็นเสริมภูมิคุ้มกันนะคะใครจะพักผ่อนหน่อยแบบ ไม่เฟรชไม่สดชื่นร่างกายไม่ค่อยแฮปปี้ดีดานะคะชงกินตอนท้องว่างได้เลยนะคะวันละซองก็ได้เพราะว่า วิตามินของเจนนี่คือ1ซองเท่ากับ 1,000 มิลลิกรัม คือกินวิตามินน่ะกินวิตามินแบบชงซึ่งรสชาติมันจะแบบ เหมือนน้ำส้มจากตอนเลยไม่ได้รู้สึกเหมือนกินยากินอะไรแบบนั้นค่ะมันรู้สึกเหมือนกินน้ำส้มนี่น้ำส้มคั้นนะน้ำส้มสดนะ น้ำส้มร้อยๆอ่ะ เอาส้มเจนนะคะได้อีก10 บาทซึ่งต่อเดียวเจนนี่จะ มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับครีมรักแร้ให้ใครที่ว่ามีกลิ่นตัวเตรียมกด อ๋อข้างหลังไม่ใช่ตุงตุงนะคะข้างหลังคือยูยู รอครีมรักแร้อ้าว ทำไมอีกลูก แม่ซื้อใหม่ให้มีอีกเยอะค่ะ โอเควางไว้นะ ของกินไม่แบ่งใจเลยเจ้ามันแม่มันเลย น้องหมูอยู่ไหนไม่รู้แล้วนานแล้ว ไม่ได้ติดตามเลยค่ะ